ฝนยังตกอยู่เปล่าเนี่ย โอ้ย นั่งไปนั่งมา ดึก เลย 6 ทุ่มแล้วครับ โอ้6 ทุ่มครึ่งแล้ว ไม่มีคนเดิน เดินวันนี้ คนก็คง กลับบ้านนอนกันหมดพายุเข้าวันนี้ พายุมันเข้า นายกทวิตเตอร์แถลงว่าจะได้ไอ้โอ้ยหนาว เงินหมื่นแล้วใช่ป่ะ <laughs> เงิน10,000อ่ะมัน จะกระตุ้นใช้เงิน500,000 ล้านน่ะ มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เท่าไหร่เนี่ย เห็นบอกว่าถ้าเอาเงิน ใส่เข้าไปแบบเป็นดิจิตอล มันจะเกิดการจ้างงานนะเอ๊ะถ้าซื้อร้านขนาดเล็กแล้วมันจะเกิดการจ้างงานยังไงนะ แล้วคนขายหญ้าขายอะไรเนี่ยจะซื้อได้เปล่า เออ คนที่เขาขายผักขาย หญ้าตามร้านตามตลาดอะไรพวกเนี้ย เขาจะ ได้ เขาจะได้รับสิทธิ์ เข้าร่วมได้เปล่าเนี่ย6 ทุ่มแล้วไม่มีคนละ ตกลงแล้วเขาจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมไอ้ พ่อค้าตาม ตลาดนัดหรือว่าคนทั่วไปอะ แล้วไอ้ เงินตั้ง500,000 ล้านเนี่ยมัน จะทำให้เศรษฐกิจโตได้เลย ได้กี่เดือนนะ เอางี้แล้วกันเอาง่ายๆเลยตอนช่วงโควิดเนี่ย ประเทศอังกฤษนะรัฐบาลช่วงนั้นอ่ะ ไอ้นายก รัฐมนตรีแขกไอ้ลิชชี่แหละ ก็เพราะพวกไอ้ร้านอาหารอ่ะ มันได้รับผลกระทบหนักใช่ป่ะ มันก็เลยออกมาตรการว่า eat out to help out อ่ะ ให้คนออกมากิน คือหลังจาก ล็อกดาวน์ชาวบ้านชาวช่องแล้ว ก็แจกใครที่จ่ายภาษีอ่ะ ก็ให้เงินเลยเอาเงินเข้าบัญชีเข้าธนาคารให้เลย ช่วงที่ล็อกดาวน์หลายๆเดือนอ่ะพอล็อกดาวน์เสร็จ ไอ้พวกร้านอาหารมันโดนปิดเยอะ มันก็เลยออกมาตรการ eat out to help out อ่ะ ให้เฉพาะร้านอาหาร ที่ขายอาหารอ่ะ ให้คนออกมากิน ให้คนออกมากิน ให้แค่ วันพุธ วันพุธกับวันพุธวันเดียว อาทิตย์ละวันพุธตอนนั้นอ่ะคนก็แห่ออกมากินนะ แต่ มันไม่ได้ช่วยกระตุ้นคือ มันไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มันต้องการช่วยร้านอาหาร ช่วยร้านอาหาร แต่ทีนี้ ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ คนไม่อยากทำงาน ร้านอาหารหาคนไม่ได้เลย ขนาดร้านฝรั่งไปพากันอยากใช้สิทธิ์มั่งอ่ะไปกิน ลดครึ่งราคาเนาะกิน อาหารลดครึ่งราคาไปกินอ่ะ ทำไม่ทัน หาคนไม่ได้คนไม่อยากทำงาน ช่วงนั้นใหม่ๆอ่ะคนไม่อยากทำงาน ขนาดว่ากระตุ้นเศรษฐกิจนะประเทศอังกฤษนะ รวยๆอ่ะ และอยากทำแบบนี้อยากทำ digital wallet แล้วเก็บไอ้ภาษีได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ใช่ มันต้องหาวิธีอย่างอื่นหา วิธีให้เกิดการจ้างงาน สร้างงานสร้างอาชีพให้ คนพอคนมีงานทำมันก็จะใช้เงิน ไม่ใช่เอาเงินไปใส่แค่นี้เงิน10,000เดียวอ่ะใช้เดือนเดียว ก็หมดแล้ว อยากได้คะแนนนิยมกลับมาขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ เงิน10,000อ่ะมันอาจจะมีค่าคนจนแต่ทีเนี้ย เอาไปใส่แล้ว ถ้ามันยุ่งยากกว่าจะไป นู่นไปเนี่ยชาวบ้านเขาจะอยากใช้เหรอ แล้วต้องเขียนแอปใหม่ขึ้นมาอีก โอ้ ยุ่งยากแค่เงิน10,000เดียวเนี่ย แถมไม่รู้ เอาเงินมาจากไหนก็ไม่รู้ เงินกู้มาหรือว่าเงินอนาคตมาแจก ทำอย่างกับบัตรเครดิตเปล่าเนี่ย บัตรเครดิตรูดปื๊ดรูดปื๊ดอ่ะ รถคันนี้ทำไมมันยกไฟสูงเว้ยแสบตา คนแขกนะ พวกแขก เดินกลับบ้านเดี๋ยวพาไปคุยกับซูชิต่อ รัฐบาล นายกทวิตเตอร์นายกบ้องตื้นนะวันก่อนกินแกงไตปลาโชว์ ไตวายแล้วมั้งอ่ะ มันเค็ม <laughs> โอ้ใครจะซื้อบ้านมาซื้อตัวนี้ได้นะเนี่ย for sale น่าจะประมาณ 200,000 เขาทำเป็น Air ABN นะ 6 ทุ่มจนได้เลยวันเนี้ย คาแต่นั่ง เล่นโทรศัพท์อยู่ร้าน ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวพาไปดูซูชิ แม่งเอ้ย ใครมันกิน คาราบาว แล้วโยนทิ้งอีก ชิบหายเอ้ย ถังขยะมีไม่เดินมาใส่วะ พวกฝรั่งจันไรอะ กินคาราบาวแดงแล้วมาโยนกระป๋อง เดี๋ยวพาไปดูซูชิ ซูชิ ซูชิมานี่เร็ว แล้วขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะ มาเข้ามา เข้ามานี่มา มานี่เร็ว เข้ามา มา มา มาแล้วเข้า อาจจะวิ่งทำไมแล้ว อ๋อ ปวดขี้ เออ เออ ปวดขี้แล้วไม่มีใครเปิดประตูให้มั้งเนี่ย ฮะ ปวดขี้เหรอซูชิ อึหรือฉี่เนี่ย แล้วขึ้นไปนอนอะไรข้างบนนะ อ๋อ สงสัยอึมั้งเนี่ย ซูชิอึ ดัน เฮ้ย หลับแล้วมั้งเนี่ย หลับคากองขี้แล้วมั้งเนี่ย ซูชิเนี่ย เป็นแมวเด็กอยู่ อ๋อ ฉี่ กบ กบเข้า เออ เป็นแมวเด็ก พันธุ์ British Shorthair ออกมาได้แล้ว ออกมาแล้ว เออ ไม่ต้องเขี่ยเยอะ เดี๋ยวมันลง ยังไม่ว่าง อ้าว อ้าว ยังไม่เสร็จอ่ะ อ๋อ ยังไม่เสร็จ อื้อต่อ อ๋อ อึ ซูชิอึเว้ย นอนดมขี้แมวแล้ววันเนี้ย ไม่นอนด้วยนะ โอ้ อึกองใหญ่ด้วย ไม่ต้องไปดม ไม่ต้องไปดม ถม เออ กบเข้า เออ กบเข้าลูก เออ เออ เก่งมาก เก่งมาก Good Good boy เออ กบไว้ กบไว้ เก่ง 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 Good เออ แมวเก่ง แมวมันฉลาดกว่าคนอีกเว้ย เออ เสร็จยัง Are you done? เอ้า แล้วไปไหนนั่น จะไปไหน ปิดประตูไว้แล้ว เท้าเปอะไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นบนบ้านนะ ฮะ ตีนะ ตีนะ ตีนะเนี่ย ตีนะ ตีนะ ถ้าขึ้นบ้านอะ ไหนดูสิ โอ้ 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 แมวหรอก เหม็นอึ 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 <laughs> ประเทศอังกฤษครับ <laughs> ไม่ใช่เมืองไทยครับ <laughs> โอเค Say good night บ๊ายบาย พอแล้ว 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 บ๊ายบาย Good night Say good night แต่ไหนดูเท้าสิ ได้ดูเท้าสิ โอเค บ๊ายบาย จะออกข้างนอกป่ะ?